สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า TRIUMPH bobber black นะฮะ นี่คันนี้เลยนะครับ สภาพรถสวยๆเลย นะฮะ เลขไมล์เพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้นะ นี่ นะครับ มาพร้อมกับท่อแต่ง Vance and Hines ตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ bobber โดยตรงเลยนะครับ สภาพรถสวยๆนะ นี่เบาะสวยๆนะครับนี่นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่กำลังหาเจ้า TRIUMPH bobber อยู่นะครับ สามารถติดต่อเซลล์ X ได้โดยตรงเลยนะ ไม่ว่าจะซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันได้เลยนะครับ อ่านะฮะ เดี๋ยวผมจะฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ให้ในคอมเมนต์นะฮะ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ